Yeah, what up?
These are my toys. I've been wanted since I was a boy. Now I'm a big boy, so I can have all these toys.
เชิญมาที่นี่มาเลยตรงนี้รับรอง happy คอมมิวนิตี้เกมนิตี้จัดไปเต็มที่ กูที่ทำถ้าไม่ทำมันก็เบื่อสัตว์มีของก็ต้องโชว์ไม่ได้โม้ subscribe ซะ
House of Toys.
เย่เย่เย่ what up ขอต้อนรับเข้าสู่ DJ Ten Smith Channel ครับ วันนี้เราจะมาลองเล่นของเล่นยุค 90 กันดู ผมมีของเล่นยุค 90 เยอะแยะเลยเก็บเอาไว้ แล้วก็ตอนนั้นเคยเอาไปโชว์ที่ร้าน แต่ตอนนี้ร้านปิดแล้วก็เลยเอามาเก็บโชว์ไว้ที่บ้าน ไม่เคยได้เล่นมันเลย บางอย่างไม่เคยได้ลองใส่ถ่านมันอีก ไม่รู้ว่าตัวไหนใช้ได้ ตัวไหนใช้ไม่ได้แล้ว วันนี้เราจะมาลองกันเตรียมถ่านไว้หมดแล้วทุกชนิด Type D Type C 2A 3A พร้อม อะไรใส่อะไรยังไม่รู้ แต่เราเตรียมไว้ก่อน อยากดูอันไหนก่อน เด็ก 90 ส่งเสียงให้หน่อยสิ เอาอย่างนี้ดีกว่า ที่ชัวร์ๆเลยว่าน่าจะใช้ได้อยู่เลยก็คือนี่เลย รถ tamiya เด็ก 90 ต้องทันกันทุกคนเด็กผู้ชายรถ tamiya นี่ อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่และหน่อยนึงถ้าเกิด 90 เลยมันต้องเป็นซีรีส์นี้ นี่อวันเต้เนี่ยอะไรเนี่ย แล้วก็ถ้าเกิดใครจำได้นะ มอเตอร์ดำแดง <laughs> อันนี้มั่นใจว่าใช้ได้เพราะว่าผมไปซื้อมา แล้วก็ประกอบเอาไปตั้งโชว์ที่ร้านของเก่าตอนสมัยเด็กๆหายไปหมดแล้ว ตอนประกอบอีกทีนึงก็สนุกดี ทำให้ระลึกถึงอดีตได้เป็นอย่างดีเลย เย่นี่ไงเปิดมาข้างในปุ๊บมอเตอร์แต่นี้เป็นตัวที่เขาให้มา อันนี้น่าจะ 2A ปกติอ่ะมาลองดูกัน โอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านดูกันเลย 2A ครับใช่ นี่ไงเราเจอ alkaline ไปด้วยตอนสมัย 90 เรามี alkaline ยังก็มีแล้วนะ แต่มันต้องมีแบบอ๋อเราจะใช้แบตที่มันเขาเรียกว่าแบตอะไรนะแบตชาร์จได้อะ แล้วก็มีทุกคนต้องพก เครื่องชาร์จแบตเอาไว้พอแบตหมดชาร์จต้องซื้อถ่านใหม่ ลองดูเปิดตรงไหนวะลืม นี่ไง on ฮ่าติดเฮ้ยไม่เอา เด้งเด้งนี่ไงล่ะครับ โอ้แต่ ก็คือมันจะต้องมีรางปล่อยไปวิ่งถ้าวิ่งตอนนี้ก็เก็บไม่ทันแน่นอนต่อให้เป็นตัวธรรมดาก็แรงเต็มที่ ฮ่า ไหนลองสิ ใช้ได้ โอเค อะไรต่อดีใกล้ๆ นี่เลย Nintendo Game Boy นี่คือรุ่นแรกของ Game Boy เลยนะครับ แล้วก็จะรุ่นหลังๆก็จะเป็น Game Boy Color Game Boy Advance มีสี อันนี้น่าจะเป็นขาวดำเลย ก็คือ Game Boy เนี่ยจำได้คือยุค 90 เนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก เป็นเกมพกพา ที่สามารถเปลี่ยนเกมได้ เปลี่ยนตลับได้ เมื่อก่อนจะมีแต่เกมกดที่เป็นแบบเครื่องหนึ่งเกมเดียวเลย แต่ Game Boy เป็นตัวแรกที่ออกมาแล้ว สามารถเปลี่ยนเกมได้ และนี่ก็คือตลับเกมของมันหน้าตาเป็นอย่างนี้ ตัวนี้ 12 in 1 ก็คือ 12 in 1 มี 12 เกมในหนึ่งเมื่อก่อนจะชอบมาก เราจะหาซื้อเกมที่มีหลาย ๆ เกมรวมในหนึ่งแผ่นหนึ่งตลับสิไม่ใช่แผ่น <coughs> อันนี้ไม่แน่ใจเลยว่าใช้ได้หรือยัง หรือเปล่า ใช้ 2A 4 ก้อน ใส่ตลับเข้าไป เปิดอยู่นี่ สวิตช์อยู่ข้างบน ติด ไฟขึ้น แบตเตอรี่ แต่ภาพไม่มีอะไรมา เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ไง contrast มันจะต้องมีปรับ เอ้ย นี่ไง Nintendo ขึ้นมาแล้ว Nintendo ขึ้นมาแล้ว Nintendo ยังไงต่อละจ๊ะ ค้างอะจ้ะ เปิดเสียงวอลลุ่ม <clears throat> ค้างอ่ะ ปิดเปิดใหม่ ถ้าสมัยก่อนเทคนิคเหมือนพวกเกม Family Famicom ตลับมีปัญหาเราทำไง เป่า โอ้ นี่ไงฝุ่นเต็มเลย <laughs> อ่ะ เอาใหม่สิ นิ่งขึ้นภาพวิ่งลงมาแล้ว มีเสียง เอ้ย ฝุ่นมันเยอะจริงด้วย เหลือเชื่อสูตรเก่าใช้ได้เป่า นี่ครับ 12 เกม จะมีพวกอันนี้เป็นตลับรวมเกมกีฬา มี FIFA NBA นี่เดี๋ยวเราไปย้อนไปดูซิ FIFA สมัย GAME BOY ฟรานซ์ภาพขาวดำแบบนี้ครับ ไม่ใช่ภาพสี แต่สมัยก่อนก็เล่นกันโคตรมันเลยใช่ไหม โอเค คือไม่รู้ว่ามันใกล้จะพังแล้วหรือยังไงภาพมันมองเมื่อแทบไม่เห็นลูกบอลคนก็ลางจางมากเลยครับ แต่พอยังบังคับอะไรได้อยู่ ก็ถือว่า ดีใจแล้วครับ สภาพนี้ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อกันดีกว่า โอเคต่อไปข้างๆกันเลย GAME GEAR มันก็คือของค่ายเซกา step ต่อที่คือใครเคยมี GAME BOY แล้วพอ GAME GEAR ออกมามันก็จะฮือฮามากเพราะว่ามันใหญ่ขึ้นจอใหญ่ขึ้นแล้วก็มันเป็นภาพสี <laughs> คราวนี้ มันใช้แบตเยอะมากจำนี่ไงสองฝั่งอย่างนี้เลย GAME BOy ใช้4ก้อนอันนี้ใช้6ก้อน แต่ปัญหาก็คือ ผมไม่มีตลับ GAME GEAR แล้ว มันก็ไม่น่าจะลองได้เลยคงไม่น่าจะติด ข้ามเกมเราจะซัดเป็นสายเกมให้หมดนี่เลยข้างๆผม อันเนี้ยน่าจะ80ด้วย ค่าย tamiya นี่ Dashboard Turning Turbo จำกันได้ไหม โคตรมัน เกมแข่งรถ ยุคบุกเบิก GT เลยเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยังจะใช้ได้หรือเปล่า ถ่านนี่เปิดฝาใส่ถ่านข้างล่าง ต้องเป็นโหอะไรวะเนี่ย นี่รูถ่านเริ่มเลย ใส่ดี แต่โอ้โหตัวจับนี่เป็น แผงขาแม่เหล็กรับถ่านมันหักไปแล้วอ่ะน่าจะใช้ไม่ได้ เดี๋ยวลองดูเผื่อฟุก B นะขั้วบวก ขั้วบวกเนี่ยนะ ขั้วลบ ขั้วลบไม่มีทางติดแน่นอน โอ้เสียดาย เสียดายจริงๆไม่มีทางเลย ขาแม่เหล็กหักไว้แล้วต้องเมื่อก่อนก็คือเนี่ยรถมันก็จะวิ่งอยู่อย่างเงี้ยมันโยกแล้วก็ซ้ายขวามีใส่เกียร์ บิดกุญแจสตาร์ทมันใช่ไหมโยกหลบมันก็จะมีของวิ่งมาแล้วเราก็แค่หลบซ้ายหลบขวาแค่เนี้ยก็สนุกกันละ เด็กยุค90 <laughs> เหลืออีกหนึ่งอย่างเกมของเล่นหมวดอะไรดีหมวดเกมนี่แหละ ทาดาน tamagotchi จำกันได้ไหมเอ่ย ไอตัวเนี้ย สาวๆชอบเล่นกันผู้ชายไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่ ผมไม่เคยเล่นเลยตอนนั้น เรียกว่าทุกวันนี้ยังไม่รู้ไม่เข้าใจเลยว่ามันเล่นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงอะไรกันเนี่ยแล้วยังไงติดกันมากเลย tamagotchi หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ ไข่ เห็นไหม อย่างนี้ ติดไหมเอ่ยยังไม่ได้ดึงแบตออกเลย ลองแล้วติดเลยครับ ไข่ขึ้นมาแล้ว เล่นยังไงอ่ะใครเล่นเป็นคอมเมนต์บอกที ภาพมันก็เป็นแค่นี้จุดจุดดอทดอทอยู่อย่างเงี้ยเนี่ย tamagotchi ตั้งเวลาอะไรเนี่ยปื๊ดปื๊ดนะเลี้ยง สนุกกันเหลือเกินเมื่อก่อน <laughs> เหลือของเล่นอีกชิ้นหนึ่งยังไม่ได้ลองก็คือเจ้านี่เลย จำชื่อมันไม่ได้อะว่ามันคือหุ่นยนต์อะไร แต่มันเป็นของเล่นน่าจะยุค 80 ที่เด็ก 90 เพิ่งเริ่มได้แบบโอ้โห เป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆทั้งตัวโคตรเท่ เนี่ย แล้วมันก็จะเนี่ย เดินได้ ตืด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 แค่เนี้ย โคตรเจ๋งแล้ว ใส่ถ่านตรงไหนวะ เมดนี่ข้างหลังเนี่ยเปิดมาแล้วทะแนน 1.5 โวลต์ ดีเหรอ ใช้ดีเหรอใช่ไหม ใช่นะ ลุ้นกัน เฮ้ยมันขยับเว้ยเอาเคลียร์พื้นที่ อ้าวเป็นเรื่องแล้ว จริงดิ ใช้ได้เหรอ อ้าว เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะ คุณหลอกดาวเหมือนมีตื่นขึ้นมานิดนึง สรุปใช้ไม่ได้แล้วครับโหถ้ามันใช้ได้ก็คือสุดยอดมาก30กว่าปีต่อไปเรามาดูเรื่อง โหมดสื่อสารกันบ้างดีกว่า ใช้ไม่ได้แน่นอนรู้เลยอันนี้ยิ่งโบราณมากน่าจะยุค 80 90 แต่คือด้วยดีไซน์อะไรที่มันเก๋ทำให้ตอนนี้มันกลายเป็นของ เรโทรคลาสสิกอย่างเงี้ยนะเด็กๆก็จะงงกันว่ามันเป็นยังไง มันจะมีสายโทรศัพท์นะลูกแล้วมันก็จะไปเสียบที่ผนัง เมื่อก่อนไม่มีมือถือกันเขาก็จะมีโทรศัพท์แค่นี้ติดต่อกันได้ก็คือโคตรโคตรดีเลย มันก็จะใช้หมุนอย่างนี้นี่เลย นี่ แล้วมันก็จะค่อยๆหมุนกลับ เวลากดเบอร์ไม่ได้กดด้วยเวลาหมุนเบอร์และสมัยก่อนเบอร์บ้านเนี่ยไม่มี02นะ7ตัวเลย และทุกคนเนี่ยก็จะจำเบอร์บ้านตัวเองได้สมัยนี้เบอร์มือถือตัวเองยังจำจะไม่ค่อยได้กันแล้วเลย เมื่อก่อนเขาก็จะมีการเนี่ยอุ้ยกดโทรมันต้องสุดด้วยนะไม่สุดมันถือว่ามันไม่ติดนะ ใช้ไม่ได้ละ ไปดูอันต่อไป พอมายุคมือถือรุ่นแรก แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวแรก แต่มันยี่ห้อนี้แหละ Motorola รุ่นกระติกน้ำปกติมันจะมีเสาอากาศยาวๆใหญ่ๆเลย หายไปไหนแล้วไม่รู้ ใช้ไม่ได้แล้วแน่นอน นี่คือแบตเตอรี่โทรศัพท์ นี่คือแบตเตอรี่โทรศัพท์สมัยก่อน อย่างนี้เลย แล้วมันก็จะใช้ได้ประมาณ กี่ชั่วโมงไม่รู้ ทุกคนก็จะต้องมีซื้อแบตเสริม พกแบตอย่างเงี้ยเพิ่ม อีกคนละอย่างน้อยต้องมีคนละ2ก้อนอ่ะ ออกไปข้างนอกทั้งวันอย่างเงี้ย แบตหมดก็มันไม่มีการมาเสียบชาร์จโทรศัพท์ power bank เปลี่ยนแบตอย่างเดียวโลก แล้วก็เนี่ยสมัยก่อนเขาเรียกว่ากระติกน้ำมันเหมือนแล้วก็มีเสาอากาศมันเหมือนดูดน้ำมีคนทำเป็นของเล่นกระติกน้ำมาเลียนแบบอะไรอย่างเงี้ย เป็นอาวุธได้เลยคือใช้ตีหัวป้องกันตัวเองได้เลย เมื่อก่อนนี้ เรียกว่า member ยังไม่ได้ชื่อยังไม่ขึ้นเลยกดเบอร์ได้อย่างเดียวเลยอ่ะแล้วทุกคนก็จะต้องมีสมุด พกโทรศัพท์เล็กๆจดเบอร์ไว้ทุกคนดึงออกมากางกัน อ่ะ history อันนี้เดี๋ยวเราต่อไปสื่อสารอีกแบบหนึ่งพอมีมือถือและที่ตามมาก็คือ pager มีอยู่3เครื่องเหลือมาตอนนี้ แน่ๆมันจะมีหลายค่ายมาก pager อันนี้ก็คือคลาสสิกเลย Phone Link เนี่ยแล้วทุกคนก็เนี่ยต้องมีสติ๊กเกอร์ติดมีที่หนีบเท่ๆต้องโชว์ <coughs> กัน เหน็บไว้ที่เอวตรงเข็มขัดเอ้ยกูมีเพจไว้อะไรอย่างนี้ อันนี้ฮัตจิสัน นี่ค่ายโมโตโรล่า ก็จะมีปลอกบ้างมีสาย belt อย่างนี้โพสเทล เห็นนะแล้วก็จะมีเนี่ยเมื่อก่อนโทรโพสเทล1187 1188ใหม่ละ <coughs> ลองมาดูคลาสสิกเลยเสี่ยงดวงดูสักหนึ่งอันว่าอันไหนจะติดดีกว่า โอเคแบต 3A ครับ ใส่เข้าไปแล้ว จ้ะ ก็โหย พอสมัยนี้มันยากทำไมออกไม่ค่อยได้ โอเค ใส่เข้าไปแล้วเปิดเครื่อง เฮ้ยติด แต่ จอมันเป็นขุ่นๆ ขึ้นโฟนลิงก์ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าข้างบนข้างล่าง มีเวลาตอนนี้มันขึ้นไปที่ 12 AM มีวันที่ 101/91 90 ของจริง 101/91 วันที่ 1 มกราคมปี 91 เหมือนเครื่องมันออกมาปีนั้นมันพอเปิดเครื่องรีสตาร์ทมามันขึ้นมาไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า แต่คราวนี้ ปุ๊บ มันเหมือนเครื่องใหม่กดอะไรไม่ไปแล้วไม่มีข้อความ ติดยังติดอยู่อ่ะโคตรเจ๋ง เราลองดูอีกเครื่องดีกว่า power ไม่ได้ยินเสียงนี้นานมากเสียงเพจเข้าครับ <laughs> ยังติดอยู่เหมือนกัน อันนี้ขึ้นมาเลย0101ปี93เด็กยุค90เห็นไหม โอ้ย แล้วมันก็ต้องมี น่าจะมีปุ่มปิดเสียง ด้วย เอ้ยเจ๋งยังติดอยู่อ่ะ แต่มันก็คือใช้อะไรไม่ได้แล้ว <laughs> เกิดไอเดียฮาๆขึ้นมา แล้วเบอร์ call center ล่ะมันกลายเป็นเบอร์อะไรไปแล้ว ทุกวันนี้ เดี๋ยวเปิด ถามมากูแป๊บหนึ่ง นะ โอเค นี่ไงเจอแล้ว เมื่อก่อนจะมี World Page 142 Phone Link 152 Hutchison 162 Easy Call 1500 Pack Link 1144 Postel 1187 1188 นี่คือ Postel 1187 1188 อันนี้คือ Hutchison 162 แล้วก็ Phone Link 152 ลองดูสิถ้าเรากด152 ตอนนี้
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
ไม่มีหมายเลขที่เรียกเลยครับ162ก็น่าจะเหมือนกัน
ไม่มีหมายเลขที่คุณเรียกกรุณาตรวจสอบหมายเลขอีกครั้งค่ะ
ไม่มีละ โดนยกเลิกกันไปหมดแล้วโอเคมาอีกหมวดหนึ่ง ก็คือ นี่เลย กล้องถ่ายรูปยุค 90 โกดักฟูจิ อันนี้เขาเรียกว่า ใช้ครั้งเดียวทิ้งอ่ะกล้องพวกนี้ซื้อมาแล้วก็มันจะมีฟิล์มอยู่ข้างในเลย มาถึงแล้วเราก็จะเนี่ยแก๊ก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 กดถ่ายจึ๊ดได้20กว่ารูป ไม่มีการมาดูพลาดก็คือพลาดถ่าย เมื่อก่อนนี้ก็คือ เรียกว่าใครถ่ายรูปฟิล์มทั้งม้วนออกมาแล้วรูปสวยทุกรูปนี่คือโคตรเซียน แล้วก็ต้องเอาไปล้างออกมานะปริ้นใส่อัลบั้มกันเท่ๆเลยอันนี้ใช้ได้แน่นอนแต่ไม่รู้จะถ่ายยังไงเพราะว่าเพิ่งไปซื้อมาเจอแล้วก็เลยซื้อมาเก็บไว้เป็น ความทรงจำ แล้วก็นี่ไงมันจะมี บอกเบอร์มันจะหมุนไปเรื่อยๆ กดให้ดูทีนึงเพื่อความหายคันเนี่ยเสียงเนี่ยแก๊กเนี่ยฟิล์มสุดละ โอเค ลองสิ เล็ง โอเคหมวดต่อไปดนตรี ของเล่นก็ต้องมีดนตรีนี่เลย Casio VL Tone ตัวนี้ใครมีโคตรหล่อสมัยก่อนหลายพันอยู่ เนี่ยมี line out ใส่อะแดปเตอร์ได้ แล้วก็ใช้เป็นเครื่องคิดเลขได้ นะครับดูซิว่ามันใช้ถ่านอะไร มาแล้วน่า จะ 2A มั้ง ติดไม่ติดติดไม่ติด power อยู่ไหนอะ เฮ้ย นี่มั้ง play โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเสียงมา จอขึ้น ติดไหม volume เปิดเสียงก่อน กด <laughs> ยังติดอยู่ กดเฟียวติดทุกอันด้วย แต่ผมเล่นไม่เป็นครับ <laughs> บทเพลง music ยังไม่จบอันนี้คลาสสิกแน่นอนที่ทุกคนจะต้อง มียุคสมัยคาสเซ็ตเทป Walkman แล้วก็ต้องเนี่ย Sony ด้วยนะ ถ้าคนไทยจะเรียกกันซาวเบลซาวเบล <laughs> โอ้ย ตัวนี้เป็นรุ่นไม่ค่อยคลาสสิกแต่ก็เจ๋งเมื่อก่อนฟังวิทยุได้ตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นยังมีเสาอากาศ เนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เปิดใส่เทปกันอย่างนี้ ใส่ถ่านตรงไหนจ๊ะ เจอแล้วโอเคมาลองดู Double A มีอะไรเกิดขึ้นไหม มีสิจ๊ะนี่ไงหน้าจอขึ้นแล้วคำว่าเทป AM ไอ้ ใช้ได้อยู่ AM ติด โคตรเจ๋ง Volume FM โอ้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  แล้วเดี๋ยวนะ หาคลื่นหาคลื่นหาคลื่น ไม่ได้ละ มีโหมดทีวีด้วยนะ เจ๋งอ่ะ เทปเดี๋ยวไปหาเทปแป๊บหนึ่งตอนนี้ ได้เทปมาแล้วเจอนี่มา Oasis <laughs> นี่เป็นอัลบั้ม พิเศษด้วยมี2เทป เย้ เจ๋งนะ Familiar 2 Millions เพลงอะไรดังว่าอัลบั้มนี้ Wonderwall จ้าปะเจอ Don't Look Back in Anger เป็นไงล่ะ Stand By Me ครบ หรือมันเป็นรวมวะจำไม่ได้อ่ะ แล้วก็จะมีปกเทปอย่างนี้นะมีเนื้อเพลงให้เราอ่านฝึกร้องตามกัน อ๋อเนี่ยชุดนี้เป็น รวมเพลงฮิต5ชุดของ Oasis โอเค ตื่นเต้นอ่ะมันจะติดไหมอ่ะ แล้วก็นี่ สมัยก่อนใช่ไหม กรอเทปกรอเทป โอ้ <laughs> เรามาลองดูกัน ว่ามันจะเล่นได้ไหม ใส่ไปแล้วจ้ะหมดเทป นี่เรียกว่าเทปแล้ว แล้วก็ play เอ๊ะทำไมปุ่มมันเด้งออก ฮะ อะไรอ่ะ play แล้วนะ มันยังซ่าๆเสียงเหมือน เป็น อะไรอ่ะ วิทยุอยู่เลย ฮะ เทปไม่หมุนไม่อะไรเลย น่าจะไปแล้วล่ะครับแต่ก็ยังดีใจที่มันยังมีชีวิตอยู่ โอเคของก็ใช้ได้แค่ไม่กี่ชิ้นเองนะครับมันก็ตามอายุมันนะ20-30 ปีละในยุค 90 ลองมานั่งเล่นอีกทีแค่คิดถึงระลึกถึงความเก่าบางทีของสมัยก่อนก็ซื้อแพงเหมือนของเล่นสมัยนี้ก็แพงก็อยากให้ทุกคนเล่นกันดีๆบางทีเก็บเอาไว้สภาพดีๆอนาคตต่อไปมันก็จะเหมือนของพวกนี้มันก็มีค่าบางทีมูลค่ามันอาจจะไม่ได้เยอะแต่มูลค่าทางจิตใจบางทีเนี่ยทำให้เราระลึกถึงความหลังได้และเก็บมันเอาไว้มันก็ มีมูลค่าของมันนะครับ คิดดูสิสมัยนี้ iPhone เนาะสมาร์ทโฟนเครื่องเดียวสามารถใช้แทนของพวกนี้เมื่อก่อนเนี้ยเราต้องใช้ จะโทรศัพท์ต้องมีโทรศัพท์ ตามตัวมี pager จะฟังเพลงต้องมีซาวเบล จะถ่ายรูปต้องมีกล้อง จะเล่นเกมพกเกมอีกเครื่องหนึ่ง แล้วเมื่อก่อนเนี่ยพกกันไป เต็มเลยก็พกกันได้แล้วก็เนี่ยขอบคุณสตีฟ จ็อบส์ที่ทำมันนี้ออกมาให้พวกเราใช้กัน แล้วก็เนี่ยโซเชียลทุกอย่างใช้กันให้ดีๆ ระมัดระวัง แล้วเจอกันคลิปต่อไป กับ tencave ยังมีอะไรให้ดูอีกเพียบเลย อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ Peace.